จับจับถ้าเป็นของตัวเองเป่าได้ เออลองให้เพื่อนลองจับดู ของเรามาไหม โอเค อืม ได้ไหมวันนี้ได้ไหมลองจับดูครับจับดู จับไม่ไม่ใช่ของเราแต่เราจับก่อน เราต้องรู้ว่าการจับที่ถูกจับยังไง มือด้านไหนขึ้นก่อน ด้านไหน เออซ้ายครับเอาเราซ้ายนี่นี่เห็นไหมครูทำให้ดู จับดูเอา จับเฉยๆครับจับแบบไม่ต้องปิดรูจับอย่างเงี้ย เนี่ยจับอย่างเงี้ยจับข้าง จับดูเออไม่ไม่ต้องเป่า ของเราไหม ของเราบ่เอาเป่าเลยถ้าเป็นของเราเราเป่าเลยลองเป่าเฉยๆเป่าให้มันเสียงออก อ่า เป่าครึ่งเป่าไปครึ่งรอบครึ่งรอบ จับดู เออ โอเค ให้เพื่อนให้เพื่อนลองจับดูคนที่ไม่มีจับดูซิจับเธอจับถูกไหม ไม่ต้องเป่านะจับเฉยๆการจับให้มันถูกวิธีฝั่งไหนขึ้นก่อน ฝั่งไหน ฝั่งไหนขึ้นก่อน เออฝั่งซ้ายครับรู้ไหมซ้ายอยู่ตรงไหน เออ ซ้าย มือซ้ายทางไหนซ้าย เออนี่ซ้ายครับ จับอย่างเงี้ยนี่ซ้ายขึ้นก่อน ซ้ายขึ้นก่อน จับสองมือสิสองมือ คนไหนคนไหนที่ทำได้แล้วก็สอนเพื่อนด้วยครับสอนเพื่อนด้วยคนที่ไม่ได้ เดี๋ยวครูจะเดินดู โอเค ถูกไหมซ้ายไหม ซ้ายไหมโอเคนิ้วก้อยแล้วก็เออเก็บไว้ไม่ต้องไปถึงโอเค เดี๋ยวลองดูลองดู นิ้วก้อยแล้วปัดไว้ นิ้วก้อยฝั่งนี้ เออฝั่งนี้ใช้แค่สามนิ้ว โอเค ได้ยังจับได้ยัง ลองดูเอาให้เพื่อนจับดูให้เพื่อนเลย มือซ้าย ซ้ายขึ้นก่อนซ้ายเราอยู่ไหนซ้าย อ่าครับขึ้นก่อน ใช่มือรูนิ้วค้ำอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกดรูแค่จับเฉยๆจับเฉยๆก่อน ครับส่วนนิ้วมือขวาลงมา อยู่ด้านล่าง โอเค ถูก ได้ยังฝั่งนี้ได้ยัง ให้คุณนี้ทำดูสิ
ให้ให้ได้เบิ่ง
โอเค ได้ไหม
ข้างนี้ขึ้นเพื่อนข้างนี้ขึ้น เอาเอามือนี้ลงเอาข้างนี้ขึ้น นิ้วก้อยไม่ต้องปิด
ได้ไหมได้ไหมลองดูลองดูลองดูโอเคอันนี้ของเราเหรอ เป่าให้ดูดูเป่าดูลองเป่าครับ ครับไม่ต้องปิดรูเป่าเฉยๆเป่าเฉยๆไม่ต้องปิดรู
ปิดตู้ว่ากันจับดีเป่ากันไหนตัว
อย่างน้อยคือเราต้องรู้วิธีจับที่มันถูกต้อง นะครับเอาฝั่งไหนขึ้นก่อน โอเค ได้ยังฝั่งนี้เลย เอาเบนเทนดูเบนเทนได้ยังให้เบนเทนจับหน่อย เบนเทนจับหน่อยไม่ต้องเป่าจับเฉยๆ โอเค ได้ไหมฝั่งนี้ครับ ข้างหลังเฮ้ยข้างหลัง ทำดูสิ ไม่ยังยังไม่ยังไม่ต้องปิดก็ได้เออจับเฉยๆจับให้มันถูก โอเคจับให้มันถูก อืม โอเคมีใครยังทำไม่ได้มีไหมครับ มีใครยังทำไม่ได้ มีไหม ตอนนี้ให้เราแค่จับจับให้ถูกวิธีก่อน นะครับเป่า เป่าได้ถ้าเป็นของตัวเองเป่าได้แต่ไม่ต้องยังไม่ถึงยังไม่ต้องปิดยังไม่ต้องปิดจับให้ถูกก่อน จับให้ถูกก่อน ซ้าย เอามือซ้ายซ้ายอยู่ส่วนบน ขวาอยู่ ล่างนะครับล่าง ได้ไหม ได้ไหม มีคนถนัดขวาไหมเอาขวาขึ้นก่อน มีไหม ตามหลักคือต้องเอาอะไรครับ มือด้าน ซ้ายครับซ้ายขึ้นก่อน ซ้ายขึ้นก่อน เอาเมื่อ เมื่อเราจับจับถูกวิธีหยุดก่อนหยุดเป่าอย่าพึ่งครับ เมื่อเราจับถูกวิธีแล้ว ต่อไปคุณให้เรา ปิด การปิดรู สิ่ง ที่เราต้องรู้ในคาบก็คือการเป่าเสียง โดต่ำโดต่ำนะครับโดต่ำ โดต่ำ โอเค แบบฝึกเราดูก่อน สีดำ ก็คือ รูปิดสีขาวคือ รูเปิด ดูตัวแรก ตัวที่เราต้องรู้นะครับ เสียง ปิดหมด ปิดหมดนะครับปิดหมด พอเลเป็นอะไร เปิดตัว นิ้วก้อยนะครับเดี๋ยวก็จะไล่ค่อยไล่ไปนะครับในชั่วโมงนี้ให้เรารู้แค่โดต่ำก่อน เอาความรู้ที่เราเคยรู้ ถ้ามีจุด มีจุดอยู่บนตัวอักษร มันคือเสียง เสียงสูงนะครับ ถ้ามี มีจุดอยู่ตัวไหนตัวโดมันคือเสียง ไม่ บนตัวตัวโดคือเขาจะเรียกว่าอะไรครับ อ่าโดสูง ถ้ามีจุดอยู่ใต้ตัวอักษร มันจะเป็นเสียง เสียงต่ำก็คือถ้ามีจุดอยู่ใต้ตัวโดก็จะเป็น
โดตาม
อ่านะครับ เอาในในคาบนี้เราต้อง จับ เสียงโดต่ำนะครับแล้วก็เป่าได้นะครับ เอาดู ใช้นิ้ว นิ้วโป้งนะครับด้านไหน ด้านซ้ายนะครับปิดที่รูเอารูอะไรทวนก่อน เขาเรียกว่ารูอะไร เอ้ยรูอะไรครับ รูค้ำนะครับ นิ้วโป้งด้าน นะด้านซ้าย จากนั้น เรียงไปปิดตามสังเกตว่า รูค้ำจะอยู่ตรงไหนของภาพ อ่าก็คือเป็นจุดด้านหลังให้เราเข้าใจอย่างนี้นะจุดนี้คือจุดรู รูค้ำนะครับเส้นนี้รูค้ำ ก็คือปิด ต่อไปอะไรนิ้วชี้ปิดลงมา ปิดลองปิดเป็นคนที่มีขุยของตัวเองทำตามเลยครับ คนที่ไม่มีดูครับดูกับเพื่อน แล้วก็ ทำผิดทำถูกก็บอกเพื่อนด้วยครับสำหรับบางคนเขายังไม่รู้ ปิดอย่างนี้ก่อน ดูครับดูต่ำนะ ต่อไปมือด้าน ขวา ไล่ลงไปเลยนะครับปิด ปิด ปิดไปจนถึงนิ้ว นิ้วก้อยก็จะเป็นอย่างนี้ ปิดให้สนิท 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 โอเค คนที่ไม่มีดูครับดูกับเพื่อน อ่าทีนี้ดูฟังเสียงโดต่ำมันเป็นยังไงฟังนะเสียงมันค่อยนะ เสียงโดต่ำครับต้องเป็นเสียงแบบนี้ เหมือนหูรถไฟใช่ไหมเอาฟังไหม ต้องเป็นเสียงแบบนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นไม่ใช่โดต่ำ แต่ถ้า แบบนี้ใช่ไหม หรือ อย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะครับโดต่ำต้องเป็นเสียงประมาณนี้ การเป่าเป่าแบบไหนคือเคยสอนไปแล้ว เออเบาๆครับ เป่าเบาๆนะครับการเป่าก็บอกไปแล้วเป่าแค่ ครึ่งไม่ใช่อมไปทั้งจะติดคอ แค่ครึ่ง อืม เอาลองดูครับเป่า ถ้าถ้าเสียงมัน มันแหลมมันมันไม่ไม่ใช่ให้เราไง ครูบอกไปแล้วครับทำอะไรครับ ขยับนิ้ว ขยับนิ้วคนคนที่ไม่มีดูช่วยเพื่อนครับว่าปิดสนิทไหม เราดูครับดู อาจากนั้นลองเป่าหัดเป่าดูเป่าดูให้เป็นโดต่ำ โดต่ำ เราดูช่วยเพื่อนดูช่วยเพื่อนคนที่ได้ ปิดให้สนิท ใช่นี่ได้นี่เอาลงเป่าดู เสียงเนี้ยเสียงเนี้ย เสียงนี้ ลองมาดู ไม่ใช่เสียงนั้นเนี่ยเสียงเนี้ย เป่าเบาๆการจับอย่าจับอย่างนี้ อย่าจับอย่างนี้ ให้เราแบบไง ใช่ เรากวาดไปเลยให้มันแบนสุด นี่อย่างเงี้ยเหมือนของคุณเห็นไหมมันมันมันระนาบมันเราจะจับเงี้ยดิให้มันเลยไปนิดนึง อ่าปิดโอเคเป่าเป่าเบาๆดู เป่าเบาๆ
ได้เลยน่ะ ได้
เป่าเบาๆสิ ลองดูลองดูครับ คนคนที่ได้ก็บอกเพื่อนด้วยครับช่วยเพื่อนด้วยคนที่ได้ ไอ้คนคนที่มีคุยคนที่มีคุยหันหันไปไปทำให้เพื่อน